มีปัญหาในชีวิตมากนะคะทางโลกก็ไม่สำเร็จนะคะทางธรรมนะคะก็ไม่ได้ยงไม่ได้ยานอะไรกับเขาเลยนะคะทางธรรมก็ปฏิบัติธรรมไม่เก่งนะคะเราจะต้องแก้ไขจุดนี้ยังไงนะคะเพราะเรารู้สึกว่าย่ำแย่ไปหมดเลยนะคะมันเหมือนกับชีวิตไม่มีค่านะคะจริงๆเนี่ยทางโลกเนี่ยถ้าฝืนดันทุรังนะคะ มันแล้วแต่เนาะปัญหาของแต่ละคนว่าประมาณแบบติดหนี้เลยอันนี้จะทุกข์มากเนาะอันนี้พี่มินเข้าใจหรือว่าบางคนก็คือแค่พอดีอะนะคะมันก็ยังไม่ได้ถึงขนาดล้มละลายหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แค่มันยังไม่สำเร็จเนี่ยตรงเนี้ยก็ยังแบบยังถือว่าต้นทุนทุกข์อะน้อยกว่าคนที่กำลังจะเจ๊งหรือว่าเจ๊งแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะหมดเนื้อหมดตัวเนี่ยตรงเนี้ยนะคะทางโลกเนี่ยเดี๋ยวขอพักสมองก่อนเพราะสมองเราตอนนี้มันอาจจะจมไปด้วยความทุกข์ความเครียดนะคะไปปฏิบัติธรรมก่อนลองไปแก้ไขนะคะการปฏิบัติธรรมก่อนนะคะเข้าหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้รู้เลยนะคะว่าเฮ้ยปฏิบัติธรรมอยู่ทำไมแบบ ก็ปฏิบัติมานานแล้วนะทำไมธรรมะของเรามันยังแบบหยิบจับมาใช้ไม่ได้กับทุกข์ที่กำลังเผชิญอยู่อะไรเงี้ยมันติดปัญหาตรงไหนนะคะลองเข้าหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดูนะคะอย่างของพี่มิ้นเนี่ยนะคะไอตอนที่ทุกข์เครียดอย่างเงี้ยมากนะคะคือไอ้ปฏิไอ้อะไรนะฟังเทศฟังธรรม วิธีการกำหนดก็เครียดก็กำหนดหรืออะไรต่างๆนานา เราอะจำได้ <laughs> วิธีอะแต่ตอนที่ทุกข์มันอยู่อะมันแบบหยิบใช้ไม่เป็นจริงมันมืดแปดด้านอะนะคะมันจำไม่ได้หรือว่ามันจำได้แต่มันก็ไม่มีกำลังจิตกำลังใจที่จะ ทุกข์ก็ทุกข์เนาะเครียดเนาะนะคะแบบคือเขาเรียกว่าแยกจิตออกมาเป็นผู้รู้อะแยกไม่ได้อะนะคะมันคือจิตของฉันมันจมทุกข์ไปหมดเลยอะไรเงี้ยนะคะเข้าใจนะคะเข้าใจมากแต่นะคะเมื่อปฏิบัติที่บ้านไม่ได้ก็ไปสู่สำนักนะคะไปสู่แบบ ที่เขาปฏิบัติกันโหมีแต่คนทุกข์ทั้งนั้นเลยอะบางคนทุกข์กว่าเราอีกนะคะพี่มิ้นจำได้เลยตอนนั้นพี่มิ้นทุกข์เครียดเพราะว่า คือร้านเจ๊งอะนะคะทุนหมดแล้วนะคะเป็นหนี้เป็นสินเลยอะไรแต่พอดีไปเจอน้องท่านหนึ่งนะคะเขาหนักกว่าเราอีกอยู่ดีตารู้สึกว่าจะเป็นเพราะไขมันเนี่ยอยู่ดีตาก็บอดข้างหนึ่งแฟนทิ้งธุรกิจเจ๊งตกงานพอเราไปเจอคนที่หนักกว่าเราอะโหเขายังชั่วนะเรายังครบ32หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ยังแบบ มันก็ยังมีกำลังใจขึ้นมานะคะเราก็แบบคือไม่ได้มีเราทุกคนเดียวในโลกอะนะคะทีนี้มันก็แบบ ก็ฟังธรรมไปด้วยหรืออะไรไปด้วยมันก็จะมีจุดหนึ่งนั่นแหละนี่ที่ความพยายามที่จะแยกจิตออกมาเป็นผู้รู้ของเรามันจะสำเร็จมันจะนานแค่ไหนหรืออะไรอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยและความเพียรของเราเนาะที่จะแบบมีสติตั้งออกมาเป็นผู้รู้และจริงๆคำว่าจริงๆแล้วนะคะมันไม่มีอะไรเลยนะคะนอกจากความเป็นไปของรูปนามกายใจหรือขันธ์ห้าเท่านั้นเองเนี่ยฟังครูบาอาจารย์พูดบ่อยมากเลยพูดก่อหูนะคะแต่เราไม่รู้สึกอย่างนั้นอะ พอปฏิบัติไปแบบโอ้โหเคี่ยวเข็นแล้วเคี่ยวเข็นตัวเองอีกจนได้พบกับภาวะนั้นจริงๆว่า จริงๆแล้วไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลือกภายนอกหมดเลยแต่พอเข้ามาในใจจริงๆมันแค่ความเป็นไปของรูปนามเท่านั้นเองมันมีจุดหนึ่งที่รู้สึกอย่างนั้นได้แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะคงรักษาไว้แล้วเรารู้สึกอย่างนั้นตลอดนะพอออกมาลืมตามา นะคะความเข้าใจมันยังอยู่อีกแป๊บหนึ่งแล้วก็จากนั้นก็เหมือนเดิมละนะเหมือนเดิมละความเป็นเราเป็นเขาเต็มที่อย่างเงี้ยนะคะแต่มันได้เคยปิ๊งแล้วไงว่ามันอ๋อมันมีภาวะนั้นจริงๆที่ทำให้เราปลดเปลื้องจากทุกข์ได้เนี่ยถ้าเกิดเราได้เข้าไปสู่กัลยาณมิตรคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคี่ยวเข็นเราอะนะคะให้ปฏิบัติถูกทางอะนะคะเนี่ยอย่างน้อยมันจะแบบลืมตาอ้าปากในเรื่องของแยกตัวเองออกมาจากทุกข์และปัญหาแยกออกมาเป็นกองกองทุกข์ก็ส่วนหนึ่งปัญหาก็ส่วนหนึ่งนะคะการ ไม่ทุกข์ได้ในขณะที่ยังมีปัญหาก็ส่วนหนึ่งดังนั้นกลับไปแก้ไขปรับปรุงการปฏิบัติของตัวเองอย่างน้อยให้ตัวเองรอดพ้นจากความทุกข์ก่อนนะคะไอ้เรื่องของความโชคดีมันจะตามมาทีหลังเองนะคะถ้าเกิดแบบทุกข์ถ้าเกิดใจของเรามันออกจากพันธนาการหรือความครอบงำของความทุกข์และความเครียดได้นะคะดังนั้นเนี่ยพี่มิ้นแบ่งปันประสบการณ์ให้นะคะอยากไปปฏิบัติธรรมพี่มิ้นก็แนะนำที่วัดพระทันตะอาสภารามชลบุรีนะคะไม่ไกลจากกรุงเทพก็ไปได้เลยค่ะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีประสบการณ์มากนะคะ